สำหรับกล้องของ Sony Xperia สิบ Mark ทรี นะครับ ก็จะให้มาตามนี้ครับ หนึ่ง สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ เป็นเลนส์หลักนะครับ สอง นะครับ แปด ล้านพิกเซล เป็นเลนส์ Optical Zoom สอง เท่านะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ เป็นเลนส์ Ultra Wide ครับ ส่วนกล้องหน้านั้นก็จะมีความละเอียดค่อนข้างคมชัดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลครับ การเข้าใช้งานกล้องไม่ยุ่งยากครับ เพราะว่าตอนนี้มันเหลือแอปเดียวแล้วนะครับ และกล้องค่อนข้างที่จะปรับตัว rotate ได้ค่อนข้างเร็วด้วยครับ โดยกล้องนั้นก็จะมีลูกเล่นก็คือปรับมาใช้กล้องหน้า มี เอช ดี อาร์ มีเกี่ยวกับเรื่องของการปรับโทนแสง การละลายหลังนะครับ ค่อนข้างทำได้เยอะ เรายังสามารถเปิดปิดแฟลช โอ้โห เรียกได้ว่าอลังการงานสร้างมีถึงการลบจุดสีแดงในดวงตาได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ในเรื่องของการซูมนั้นก็ยังคงเป็นจุดที่ผมคิดว่าน่าจะต้องปรับปรุง เพราะกดหนึ่งครั้งเนี่ยมันกลายเป็นสองเท่า การที่จะเอา ultra wide สุดนะครับ ก็คือต้องใช้อย่างนี้ครับ ก็คือกดไปสามครั้ง ดังนั้นเนี่ยการซูมของมันนะครับ รองรับการซูมแบบดิจิตอลได้สูงสุดถึง สิบ เท่า ผมก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ และถ้าเป็นวิดีโอนะครับ วิดีโอนั้นก็ถ้าจะกดซูมนะครับ ก็กดในลักษณะเดียวกัน ที่จริงอะถ้าแยกเป็นสามปุ่มมาให้ก็จะดีนะครับ แต่ว่าเมื่อไม่แยกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ การซูมได้ก็สูงสุดที่ สิบ เท่าเช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาดูกันว่าวิดีโอนั้นสามารถทำความละเอียดได้สูงสุดที่เท่าไหร่นะครับ ก็แน่นอนครับ โฟร์ เค อัตราส่วน ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะครับ แต่เป็น สามสิบ frame rate นะครับ เพราะว่าตัว Full เอช ดี เท่านั้นที่จะทำได้ หกสิบ นะครับ แต่อย่างน้อยมีระบบกันสั่นมาให้ก็ถือว่าดีครับ นอกจากนี้นะครับ มันยังมีโหมดต่างๆที่ให้คุณได้เลือกใช้บริการได้ค่อนข้างครบ อย่างโหมดกลางคืน Google Lens มี Slow Motion มี Manual มาให้ด้วย โอ้โห มาดู Manual หน่อยดีกว่า Manual นี่คือว่าปรับได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ นี่ปรับแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีโหมด เซลฟี่หน้าสวยหรือว่า Beauty Mode นะครับ โหมดสร้างสรรค์ ผลงานสร้างสรรค์นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับมาดูกัน นี่เป็นโทนสีต่างๆที่สามารถเลือกใช้บริการได้ และสามารถถ่ายเป็นวิดีโอได้ด้วยนะ โอ้โห ทำเล่นไป แล้วก็ยังมีพาโนรามาเสียดายอย่างเดียวครับ ไม่มี Time Lapse มาให้นั่นเองครับ รู้สึกว่าถ้าถ่าย Time Lapse มาด้วยก็จะดีไม่น้อยครับ เดี๋ยวเราไปดูฟีเจอร์ของกล้องหน้ากันดีกว่าครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไร สำหรับกล้องหน้านะครับ ก็จะมีโหมดต่างๆมาให้เช่น เอช ดี อาร์ Auto นะครับ มีเรื่องของการปรับโทนสีได้ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของความสว่างได้นะครับ เราจะ delay นิดหน่อย แล้วก็ยังมีโหมดตั้งเวลาพร้อมกับ Flash นะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งเป็นเปิดก็คือมันจะฉายหน้าเต็มเวลาที่เราอยู่แสงน้อยนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับในวิดีโอมันก็ยังถ่ายได้นะครับ ความละเอียดที่ Full เอช ดี ซึ่งเดี๋ยวคุณจะได้เห็นในตัวอย่างนะครับ ส่วนโหมดจะใช้ได้เพียงโหมดเดียวคือเซลฟี่หน้าสวย เซลฟี่หน้าสวยเราสามารถที่จะปรับเรื่องของการละลายหลัง ปรับเอฟเฟกต์โทนความสว่าง ดวงตา แล้วก็หน้าเรียว แถมยังสามารถที่จะมีโหมดของภาพสะท้อนก็คือเป็นแบบกระจก mirror ครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะปรับรูปแบบได้แบบนี้ครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีหน่วงเวลาได้ด้วย เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างภาพกันดีกว่าครับว่า Sony Xperia 10 Mark three นั้นนะเวลาที่เราถ่ายภาพมานั้นจะเป็นอย่างไรครับ
สำหรับในเรื่องของการถ่ายภาพนะครับ นี่คือภาพทั้งหมดที่เราได้ทดลองถ่ายนะครับ ก็ตั้งแต่ระยะมุมกว้างสุดจนถึงระยะ สิบ เท่าซึ่งมันทำได้นะครับ แต่ว่าด้วยความว่ามันเป็นดิจิตอลซูมก็ระยะสูงสุดอาจจะมีการแตกบ้างนะครับ แต่ว่าในการเก็บพวก detail อะไรต่างๆนั้นผมถือว่าทำได้ดีนะครับ ก็คือยังคงเข้าใกล้ได้ส่วนภาพกลางคืนนะครับ ถ้าสมมุติเราถ่ายบนสะพานเนี่ย เวลาที่รถวิ่งอาจจะมีการสั่นนิดหน่อย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใช้โหมดกลางคืนก็จะมีความแตกต่างแบบนี้ และกล้องหน้าของมันนะครับ ก็ยังคงให้การตอบสนองที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์อยู่ครับ
สำหรับในการใช้ถ่ายวิดีโอนะครับ Sony Xperia 10 Mark three นะครับ ก็สามารถที่จะซูมได้ในระดับถึง สิบ เท่านะครับ โดยนี่จะเป็นระยะ ศูนย์จุดหก นะครับ อันนี้คือระยะที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ระยะที่สองครับ แล้วเราสามารถที่จะเลื่อน toggle นะครับ ไปได้สูงสุดถึง สิบ เท่านะครับ ซึ่ง สิบ เท่านั้นก็คือคุณจะเห็นใบไม้ที่ค่อนข้างจะชิดแบบนี้เลยครับ
ส่วนในเรื่องของการถ่ายปกตินะครับ ถ้าสมมติว่าเราจำลองอย่างเช่นให้มันเป็นกล้องหน้ารถอย่างเงี้ยนะครับ ตัวระบบการสั่นนะครับ มันก็เป็นแบบ อี ไอ เอส ธรรมดา แต่มันก็ยังคงเก็บรายละเอียดได้ดีอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราใช้ถือนะครับ ก็ยังคงเก็บภาพมุมใกล้ๆได้นะครับ แต่ว่าระบบโฟกัสนั้นอาจจะต้องมีการช่วยมันเล็กน้อยก็คือทัชมันสักหน่อยนะครับนะครับอย่างเช่นการย่างเนี้ยผมก็สังเกตว่าเอ้ยมันก็ยังมีการกระตุกดึงไปดึงมานิดหน่อย ส่วนเรื่องของการถ่ายภาพกลางคืนสำหรับวิดีโอนะครับ ก็เก็บรายละเอียดได้ดี โดยเฉพาะเลนส์ตัวหลักที่มีรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด แต่ว่าในเรื่องของการสั่นแบบตึ๊ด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 เนี่ยมันก็ยังคงมีอยู่บ้าง และถ้าสมมุติว่าเราใช้เป็นแบบแพนปกติเนี่ย ถือว่า smooth ใช้ได้เลยครับ
และนี่คือวิดีโอจากกล้องหน้า Sony Xperia สิบ นะครับ Mark ทรี รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Sony นะครับ ซึ่งข้อสังเกตคือว่าถ้าเกิดเราถ่ายในที่ย้อนแสงเนี่ย มันก็จะไม่มี ฟีเจอร์อะไรช่วยครับ เช่นตอนนี้ผมหันย้อนแสงปุ๊บหน้าผมก็จะมืดนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า เราถ่ายในที่ที่มีแสงปกตินะครับ หน้าก็จะผ่องใสขึ้น แต่ว่า ไม่มีฟีเจอร์ละลายหลังมาให้นะครับ แต่ว่าการเก็บรายละเอียดเรื่องระบบกันสั่นนั้นถือว่ายังทำได้ดีอยู่ครับ นี้ทดลองถ่ายวิดีโอนะครับ ด้วย Sony Xperia วัน Mark ทรี ในโหมดของกลางคืนนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือภาพออกมาค่อนข้างที่จะ ต้องมีแสงช่วยนะครับ ถึงจะสว่างนั่นเองครับ ถ้าแสงไม่ช่วยก็คือจะมืดเลยครับ